ญาอันชอบ คำว่าปัญญาอันชอบนั้นหมายถึงญาณ คือความหยั่งรู้ ความหยั่งรู้นั้นหมายความว่าลึก ที่ว่าลึกนั้นต้องขุดลงไป ขุดลงไปที่ไหน ก็ขุดลงไปที่รูปกายนี้เอง การพิจารณากายนั่นแหละคือการขุดลงไปที่กาย ใครเป็นผู้ที่พิจารณา กายผู้นั้นคือใจนั่นเอง เหมือนกับผู้ที่ขุดพลอยลงไปลึกๆได้พลอยเพชรมาใครเป็นผู้ได้ ผู้ได้ก็คือคนขุด ใจเป็นผู้ขุด ใจนั่นเองเป็นผู้ได้ ได้อะไร ได้ญาณ ดังนั้นคำว่ารู้ตามความเป็นจริงด้วยปัญญาอันชอบ จึงเป็นองค์แห่งวิปัสสนา ต่อไปนี้จะได้ขยายคำตรัสของพระพุทธองค์ที่ว่า ให้รู้ตามความเป็นจริงด้วยปัญญาอันชอบ ตามความเป็นจริงคือไม่ปลอม ธรรมดาของปลอมนั้นต้องเลียนแบบของจริง เรียกว่าคล้ายของจริง ถ้าคนไม่สังเกตจะไม่ทราบเลยว่าอันไหนจริง อันไหนปลอม ฉะนั้นคำว่ารู้ตามความเป็นจริงเท่านั้นยังไม่พอ ต้องต่อด้วยปัญญาอันชอบอีก